Yeah, with control of this place because they would love to send that now. Um, have you submitted your homework? Hopefully yes. Yes. Thank you. That's perfect. Thank you very much.
นะครับ ที่มาพื้นที่ของ ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงนะครับ อำเภออำเภอนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสาม บริษัททำงานเนี่ยมาเที่ยวที่อำเภอแม่แตงอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับ
เลย ไม่มีการ เศรษฐกิจไม่ดีขึ้นความวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ขอสนับสนุน ใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูง
ใจว่างานวิจัยต่างๆที่กรมหลวงทำมาเนี่ยเอาไปใช้กับที่อื่นๆได้นะครับ แล้วก็ที่ทำงานของเรามีเท่าไหร่นะครับ สูงหลักๆเนี่ย ภาพรวมเลยส่วนมากเรื่องความยากจนนะครับ ในเมื่อเขามีความยากจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าหญ้าเรื่องของการพ่นสารเคมีต่างๆนะครับ เพราะเขาไม่เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปลองผิด เราลองถูกได้เลยนะครับ เราว่าเขาทำมาแล้วเอาไปขายที่ไหนนะครับ และเรื่องของงานอินทรีย์เนี่ยมันตอบโจทย์นโยบายของประเทศเรื่องของชีวภัณฑ์นะครับ เรื่องของการขนส่ง เรื่องของงานปศุสัตว์ผมเคยเอาพันธุ์จากทางภาคเหนือไปปลูกที่ภาคอีสานก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรที่เหมาะกับคนในพื้นที่เราบริโภคนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องของ เจ้าใหญ่ที่สุดตอนนี้คือบริษัทนิวคอร์ซึ่งรับอยู่การใช้ต่อต่อสัปดาห์เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตันตอนนี้ตัวเลขผมคือ
Are here to visit the organic vegetable plantation. Introduce you, okay, to the leader of the farm. Can do you have any example of the success of the organic? Let me introduce you to Missus Chaliao. Chaliao, you can call.
ต้อนรับคณะที่ทุกท่านเข้ามาเยี่ยม คณะผู้อันผู้ปลูกผักอินทรีย์สูงอายุของปางมะกล้วยนะเจ้า รู้สึกดีใจและภูมิใจ ที่ทุกท่านให้เกียรติ มาดูงานในในโครงการผู้สูงอายุเล็กๆน้อยๆในแถวนี้ซึ่งใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ผลเยอะเองนะเจ้า ก็ ภูมิใจดีใจมากๆเจ้า พระเจ้าก็นางเฉลียววิไลเจ้า เป็นประธานกลุ่มผู้ปลูกผักอินทรีย์อยู่ในในศูนย์ที่นี่นะเจ้า แล้วก็มีลูกสมาชิกทั้งหมดประมาณสิบสาม สิบสามครอบครัวนะเจ้า แต่เขาแยกกลุ่มออกไปข้างข้างต่างบ้านแหมและอยู่ที่นี่มีอยู่ห้าครอบครัวนะเจ้า ก็มีลูกสมาชิกตะกัน ที่ทำที่นี่ห้าครอบครัว ก็หนึ่งก็ ข้าเจ้านางเฉลียววิไลนะเจ้า แล้วก็มีนางบัวจันทร์บัวสายนะเจ้าตรงนั้นเจ้าสวัสดีครับก่อน แล้วก็นางพจน์ พจน์ล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย มาทำผักอินทรีย์อยู่ที่ ซึ่งมันเป็นความลำบากของคนในใน ปางมะกล้วยป่าแป๋นี่นะเจ้า แล้วผู้ แล้วก็มาจะมี ไปดูได้เลยนะเลยนะเจ้าคุณลงมาจากต่างบ้านที่ไหนก็อยากจะโม้อย่างเพิ่นจะเข้ามา อัน เอาเดี๋ยวไปดูการเตรียมแปลงปลูกก่อนเนาะ เรียบร้อย
Let everyone to go to the toilet first. The welcome, welcome everyone.
มีอยู่ที่นี่อยู่สามฐานนะครับฐานแรกนะครับก็จะเป็นฐานวิสาหกิจชุมชนเรื่อง เป็นฐานผลิตภัณฑ์ นะครับ ฐานที่สี่
So after you're done with the toilet, you can go to our section. We have four sections today.
ที่ท่านเห็นก็จะเป็นต้นไม้ด้วยความหลากหลายนะครับเมี่ยงปลูกชานะครับบริบทก็จะมี ไม้ใต้ร่มเงาปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับซึ่งได้รายได้ ตลอดทั้งปีนะครับจะเป็นรายได้รายได้วันนะครับรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีนะครับชุมชนเกษตรกรสามารถ อยู่ได้แบบความยั่งยืนนะครับโดยเป็นฐานเรียนรู้ซึ่ง ย่อมาจากงานโครงการของโครงการพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งได้ดำริ เป็นและโครงการ สวพสนะครับนำจากนั้นก็จะมาต่อที่ฐานเป็นวิสาหกิจทำผ้ามัดย้อมนะครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
อยู่ที่คน
ชุมชนป่าเมี่ยงนะครับอยู่ร่วมกับป่ามา ช้านานนะครับความเป็นนานาชาตินะครับที่จะมา
ชาชาเขียวนะคะ เราจะมีการทำ ให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะคะ โดยการทำของเรานะคะ เก็บชายอดสดมาพักไว้หนึ่งคืนนะคะ ให้มันสลบแล้วเราก็นำมาคั่วสามรอบนะคะ หนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะ สามเป็นอันเสร็จกระบวนการค่ะ